ก็วันนี้ KAMIXSHOP จะมาบอกวิธีการเลือกหมวกกันน็อคที่ถูกต้องนะครับ ก็คือเป็นการเลือกไซส์หรือว่าการวัดรอบศีรษะนะครับที่เป็นวิธีการเลือกหมวกกันน็อคเบื้องต้นนะครับผมอันดับแรกเลยก็ต้องมี ไปหาสายแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าสายวัดเอว นะครับสายวัดเอวเนี่ยก็คือมันจะสามารถวัดรอบศีรษะของ ตัวบุคคลได้นะครับแล้ววิธีวัด อย่างแรกเลยคือเราจะ วัดเป็นเซนติเมตรนะครับผมวัดเป็นเซนติเมตร วิธีวัดก็คือ ใช้การวัดรอบศีรษะนะครับ เหนือบริเวณคิ้วนิดหน่อยเล็กน้อย นะครับ วัดเป็น รอบวงนะครับ อ่าวัดแบบนี้ครับผมข้างหลังเนี่ยเราจะต้องวัดในส่วนที่โหนกที่สุดของหลังหัวนะครับ เราก็จะได้ไซส์ เป็น ไซส์เบื้องต้นนะครับถ้าอย่างนี้วัดมาเนี่ย จะได้อยู่ประมาณห้าสิบเจ็ด นะครับห้าสิบเจ็ดเซนของผมนะสำหรับตัวผมเองนะ ทีนี้ห้าสิบเจ็ดเซนเนี่ย มันเป็นไซส์อะไร เดี๋ยวผมจะขึ้นตาราง size chart ของหมวกกันน็อกไว้ให้นะครับก็คือ มันจะเป็นห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปดเซนเนี่ยก็คือเป็นไซส์ M ถ้าอย่างตัวผมเองก็เป็นไซส์ M นะครับ วิธีที่สองเราลองหา หมวกกันน็อกนะครับที่จะเลือกเลือกใส่ก็คือ เราได้ออกมาเป็นไซส์ M เราก็จะหาหมวกไซส์ M มาลอง ถ้าอย่างของผมเนี่ย เตรียมไว้สอง สองรุ่นของ เอช เจ ซี นะครับก็คือเป็นไซส์ M เหมือนกัน ตัวนี้เป็นรุ่น ซี เอส สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นไซส์ M เดี๋ยวผมจะลองใส่ดู วิธีใส่หมวกกันน็อกก็คือ เราจะต้องจับ เชือก นะครับจับเชือกทั้งสองข้างแบบนี้ไว้ แล้วก็ ทางออกอย่างนี้ครับ และสวมลงไป ดึงเชือกลง อ่าอันนี้ไซส์ M นะครับ ถ้าสังเกตดูว่า แก้มผมเนี่ย จะขึ้นมาแบบนี้เลยไซส์ M ความรู้สึกแรกก็คือ ช่วงรอบศีรษะตรงนี้หรือขมับตรงนี้ จะต้องไม่ปวดนะครับ แล้วก็ดูช่วงแก้ม ขยับซ้ายขวาได้ นิดเดียวนะครับ หรือแทบจะไม่ขยับเลยอันนี้คือไซส์ที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่น Alpha สิบเอ็ด เป็นตัวท็อป เป็นไซส์ M เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมครับ ทางออกเยอะๆแล้ว สวมหัวแล้วดึงเชือกลงนะครับ อ่ะสำหรับ Alpha สิบเอ็ด แก้มเหมือนกันเลย บีบบีบบีบแก้มกว่านิดหน่อยนะครับ เพราะตัวเรซซิ่งนะครับผม อ่ะ ช่วงขมับผมไม่เจ็บนะครับ ไม่บีบ แล้วก็ลองขยับแก้มดูอันนี้คือ โอเคนะครับ เพราะว่าตัวนวมแก้มเนี่ยเราใส่ไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะมันสามารถยุบได้อีกนะครับผมเราก็ต้องเผื่อไว้นิดหนึ่งในตอนตอนที่เลือกซื้อหมวกแรกๆ ก็อันนี้เป็นวิธี การเลือกหมวกกันน็อกเบื้องต้นนะครับ ที่ผม เอามาให้ลองดูสองใบเนี่ยก็คือเป็นสองรุ่น ในสองรุ่นนี้มันจะมีสัดส่วนของตัวหมวกกันน็อกเนี่ยที่ที่ค่อนข้างต่างกัน นะครับ เราก็เลยต้อง อย่างอย่างแรกเลยก็คือเราก็ต้องลองเลือกรุ่นดูด้วยลองใส่ดูที่ร้านด้วยอันเนี้ยตัวการวัดรอบศีรษะเนี่ยเป็นแค่ วิธีการเบื้องต้นนะครับผมถ้าจะให้ดีเนี่ยลองเข้ามาลองที่ร้านดูก่อน นะครับหรือถ้าไม่สะดวกเข้ามาก็ เป็นวัดรอบศีรษะไปแล้วก็ให้ทางร้านแนะนำว่าควรจะใส่ไซส์ไหนดีนะครับแล้วก็ถ้าอย่างเป็นลูกค้าที่ให้เราจัดส่งไปอยู่ต่างจังหวัดเนี้ยครับ อันนี้ก็ได้อันนี้ก็คือเป็นวิธี การวัดหมวกกันน็อกเบื้องต้นนะครับเดี๋ยว size chart เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้อีกทีนึงตรงข้างหลังด้วยไว้ให้ลูกค้าได้ดูกันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับก็สำหรับวันนี้ถ้า คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ใน ช่อง YouTube ให้เราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ